เาวลาได้ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโปที่นี่สถานีบ้านโป ทางขลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะ้าขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิทธของสัาระรของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถรด้วยค่ะขบวนรถสอดเทียบสถานีบัดโป่งในทางขลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดูต้นทางจากสถานียาลาสุดปลายทางสถานีกลางสุงแทพอภิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกข่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะห,หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายาสถานีบางกบูรุนและสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ รถไฟมีบ้าน,านโป่งมีนานของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดรินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดรินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ